คำศัพท์ทางการแพทย์ทั่วไป ใช้ทั้งในคนและสัตว์ คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Diagnosis การวินิจฉัยโรค Prognosis พยากรณ์โรค Symptom อาการ Syndrome กลุ่มอาการ Infection การติดเชื้อ Inflammation การอักเสบ Chronic เรื้อรัง Acute เฉียบพลัน Lesion รอยโรค Tumor เนื้องอก Malignant มะเร็งร้าย Benign เนื้องอกธรรมดา คำศัพท์เกี่ยวกับการผ่าตัด Surgery คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Surgery การผ่าตัด Incision การกรีด แผลผ่าตัด Excision การตัดออก Ligation การผูกหลอดเลือด Suturing การเย็บแผล Sterilization การฆ่าเชื้อ Anesthesia ยาชา ยาสลบ Local Anesthesia ยาชาเฉพาะที่ General Anesthesia ยาสลบทั่วร่างกาย Intubation การใส่ท่อช่วยหายใจ Hemostasis การห้ามเลือด Biopsy การตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ คำศัพท์เฉพาะทางสัตวแพทย์ Veterinary Term คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Spay การทำหมันตัวเมีย Neuter การทำหมันตัวผู้ Deworming การถ่ายพยาธิ Vaccination การฉีดวัคซีน Euthanasia การทำการุณยฆาตสัตว์ Zoonotic Disease โรคติดต่อจากสัตว์สู่คน คำศัพท์เครื่องมือแพทย์ สัตวแพทย์ Surgical Tool คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Scalpel มีดผ่าตัด Forceps ปากคีบ Retractor เครื่องถ่างแผล Hemostat ปากคีบห้ามเลือด Suture ไหมเย็บแผล Scissor กรรไกรผ่าตัด Catheter สายสวน Syringe กระบอกฉีดยา IV drip สายให้น้ำเกลือ Stethoscope หูฟังแพทย์ ศัพท์ด้านการวินิจฉัย ห้องแลบ คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย CBC Complete Blood Count ตรวจเลือดทั่วไป X-ray X-ray Ultrasound Ultrasound MRI การสแกนคลื่นแม่เหล็ก CT scan การสแกนคอมพิวเตอร์ Blood Test การตรวจเลือด Urinalysis ตรวจปัสสาวะ Fecal Exam ตรวจอุจจาระ Histopathology การตรวจเนื้อเยื่อทางพยาธิ ศัพท์อื่น ๆ ที่พบในคลินิก โรงพยาบาล คำศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Outpatient ผู้ป่วยนอก Inpatient ผู้ป่วยใน Emergency Room ER ห้องฉุกเฉิน Intensive Care Unit ICU ห้อง ICU Recovery การฟื้นตัว Contagious ติดต่อได้ Isolation การแยกตัวผู้ป่วย ศัพท์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมกระดูก Orthopedic ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Fracture กระดูกหัก Dislocation ข้อต่อเคลื่อน Sprain เคล็ด แพลง Ligament เอ็นยึดข้อ Tendon เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ Cast เฝือก Splint ไม้ดาม Arthroscopy การส่องกล้องข้อต่อ Osteotomy การตัดกระดูก Hip replacement การเปลี่ยนสะโพก ศัพท์เฉพาะทางด้านหัวใจและหลอดเลือด Cardiology ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย ECG EKG ตรวจคลื่นหัวใจ Arrhythmia หัวใจเต้นผิดจังหวะ Tachycardia หัวใจเต้นเร็ว Bradycardia หัวใจเต้นช้า Hypertension ความดันโลหิตสูง Hypotension ความดันต่ำ Coronary artery หลอดเลือดหัวใจ Myocardial infarction กล้ามเนื้อหัวใจตาย หัวใจวาย Pacemaker เครื่องกระตุ้นหัวใจ Angioplasty ขยายหลอดเลือดหัวใจตีบ ศัพท์เฉพาะทางด้านระบบประสาท สมอง Neurology ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Stroke โรคหลอดเลือดสมอง Seizure อาการชัก Epilepsy ลมชัก MRI Brain MRI สมอง Neurosurgery ศัลยกรรมระบบประสาท Paralysis อัมพาต Hemiplegia อัมพาตซีกเดียว Coma โคม่า หมดสติ Brain tumor เนื้องอกสมอง CSF Cerebrospinal Fluid น้ำไขสันหลัง ศัพท์เฉพาะทางด้านมะเร็งวิทยา Oncology ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Chemotherapy เคมีบำบัด Radiotherapy การฉายแสง Biopsy ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ Metastasis การกระจายของมะเร็ง Carcinoma มะเร็งเยื่อบุ Sarcoma มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน Tumor marker ตัวบ่งชี้มะเร็ง Palliative care การดูแลระยะท้าย Oncologist แพทย์เฉพาะทางมะเร็ง ศัพท์เกี่ยวกับโรคติดเชื้อ เชื้อโรค ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Bacteria แบคทีเรีย Virus ไวรัส Fungus เชื้อรา Parasite ปรสิต Antibiotic ยาปฏิชีวนะ Antiviral ยาต้านไวรัส Quarantine กักตัว Contamination การปนเปื้อน Sepsis ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด Zoonosis โรคจากสัตว์สู่คน ศัพท์เฉพาะทางสัตวแพทย์เพิ่มเติม ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Cesarean section ผ่าคลอด Dystocia คลอดติดขัด Radiograph ภาพเอ็กซเรย์สัตว์ FVRCP วัคซีนรวมแมว DHPP วัคซีนรวมสุนัข Heartworm พยาธิหนอนหัวใจ Flea tick prevention ป้องกันเห็บหมัด Anal gland ต่อมก้นสัตว์ Microchip ฝังไมโครชิป Spay neuter ทำหมันสัตว์เลี้ยง ศัพท์เกี่ยวกับการปลอดเชื้อ ห้องผ่าตัด ศัพท์อังกฤษ ความหมาย ไทย Sterile field บริเวณปลอดเชื้อ Autoclave เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ Surgical drape ผ้าคลุมผ่าตัด Scrub การล้างมือผ่าตัด PPE Personal Protective Equipment อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล Disinfectant น้ำยาฆ่าเชื้อ Aseptic Technique เทคนิคปลอดเชื้อ Flashcard ชุดที่ 1 ศัพท์พื้นฐานทางการแพทย์ ศัพท์อังกฤษ คำแปล ความหมาย ไทย Diagnosis การวินิจฉัยโรค Prognosis พยากรณ์โรค Symptom อาการ Infection การติดเชื้อ Inflammation การอักเสบ Lesion รอยโรค Tumor เนื้องอก Chronic เรื้อรัง Acute เฉียบพลัน Biopsy การตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ Flashcard ชุดที่ 2 ศัพท์เครื่องมือผ่าตัด ศัพท์อังกฤษ คำแปล การใช้งาน Scalpel มีดผ่าตัด Forceps ปากคีบ Hemostat คีมห้ามเลือด Suture ไหมเย็บแผล Retractor เครื่องถ่างแผล Scissor กรรไกรผ่าตัด Syringe กระบอกฉีดยา IV drip สายน้ำเกลือ Catheter สายสวน Autoclave เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ Flashcard ชุดที่ 3 ศัพท์ด้านมะเร็ง โรคร้ายแรง ศัพท์อังกฤษ คำแปล ความหมาย Chemotherapy เคมีบำบัด Radiotherapy การฉายแสง Tumor marker ตัวบ่งชี้มะเร็ง Metastasis การแพร่กระจายมะเร็ง Carcinoma มะเร็งเยื่อบุ Sarcoma มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน Palliative care การดูแลระยะสุดท้าย Malignant เนื้องอกมะเร็ง Benign เนื้องอกธรรมดา Oncologist แพทย์มะเร็งวิทยา Flashcard ชุดที่ 4 ศัพท์เฉพาะทางสัตวแพทย์ ศัพท์อังกฤษ ความหมาย Spay ทำหมันตัวเมีย Neuter ทำหมันตัวผู้ Deworming ถ่ายพยาธิ Heartworm พยาธิหนอนหัวใจ FVRCP วัคซีนรวมแมว DHPP วัคซีนรวมสุนัข Zoonosis โรคจากสัตว์สู่คน Microchip ไมโครชิปสัตว์ Anal gland ต่อมข้างทวาร Euthanasia การุณยฆาตสัตว์